สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้อง พ้อกันตอนแลงๆ สองคน มื้อนี้ก็ได้อยู่กันสองคน
เอาเลย หากะลงมาเถียง มันค่ำ สบายดีพี่น้อง เจอกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เจอกันใกล้สิมืดแล้วเนาะ ใกล้สิมืดแล้ว มื้อนี้ก็มีเมนู ผัดบล็อกโคลี่
ใส่
ใส่กุ้งใส่หมึกนะจ๊ะ
ลำมันก็กินได้เนาะนี่
ได้ลำมัน
เออ ตั้งแต่เกิดพี่น้อง หาก็เคยกินเทื่อเดียวนำบ่าวมีเฮ็ดให้กิน
บ่ ข้อยกิน
ก็ยังงงอยู่ อ้าว
ข้อยกินประจำอยู่เลย
ต้นอันนี้มันคือมันมาแต่ไสวะ เห็นเขาขายอยู่ มันออกหวานๆ ผักใบเขียวกับผัก
ใบขาว
ใบขาว
กำลังจะปะทะกัน บำรุงพี่น้อง
บำรุงเฮา
บำรุงเฮาว่าซั่น
บำรุงแม่และลูก
แม่น ต้องกินผักนำ
ผักใบเขียวพี่น้องเอ้ย
ผักใบเขียว
เพิ่นแนะนำมาว่าให้กินใบเขียว ใบขาว คันใบเหลืองน่ะบ่กินเพิ่นว่า บ่กินแล้วใบเหลือง มันเหี่ยวแล้วเนาะ กินแต่ใบเขียวกับใบขาว
แพงเด้ผักอันนี้ค่ะ
โลละ 100
ซื้อกินนี่แหละ
พี่น้อง บล็อกหยังเขาเอิ้น บล็อกโคลี่บ่ มอกโคลี่หรือบล็อกโคลี่เด้อนี่
จ้ะ บล็อกโคลี่
ทางฝั่งไทยนั่นโลเท่าใดพี่น้อง ทางฝั่งลาวน่ะโลละ 100 บาทเด้อพี่น้องเอ้ย
ถืกกว่าอยู่นะ
ก็คิดประมาณ 70-80 บาทเนาะ ทางฝั่งไทยประมาณนี้เนาะ แม่น
ตัวสีขาวนี่งามพี่น้อง ตัวสีเขียวบ่งาม
เออ ตัวสีขาวน่ะมันสีแบบ
ฉ่ำกว่ากันเนาะ
นั่นเห็นบ่
ไม่ใช่ ส่ำนี้แหละ ซื้อมาหลายกะ แต่บ่ได้ไปซื้อ ไปปากซองขนาดก็ซื้อมาอีก
ตลาดนอกเห็นมันมีอยู่บ่
บ่เลย มีฮ้านเดียวนะ ที่ว่ามันมีนะ
ไปได้มาแต่ไสแหละ ฮ้านเดียวนะ
หายากยากเด้อพี่น้องเอ้ย ผักนะ
ผักแบบนี้ผักมาแต่ไทยแฮงกะคักแล้ว แถวลาวมันบ่ได้มีได้แบบนี้ มาแต่ไทยบ่ อยู่ไทยบ่ปลูกนะ
แม่นติ แม่นบ่พี่น้อง เฮาก็
หรือว่ามาแต่ต่างประเทศพุ้นบ่
ไทยปลูกบล็อกโคลี่ มาผัดใส่กุ้งใส่หมึก เบิ่งดูกุ้งหมึกเจ้าเด้งปานใด
เดี๋ยวพี่น้องแช่ไว้ แช่น้ำเกลือไว้ซะก่อน แล้วจั่งสิผัด นี่คือบล็อกโคลี่ ต้องผัดผักซะก่อนเด้เนาะ
พอแล้ว นี่บาดมื้อนี้อาหารดีขนาดลูกก็สิได้กินดีหรอกมื้อนี้ มีทั้งผักกาด ผักบล็อกโคลีเขียวผักบล็อกโคลีขาวกุ้งหมึก จัดเต็มมื้อนี้ ใส่น้ำมันหอยลงไป โอ้ เปลี่ยนเมนูอาหารบ้างเนาะพี่น้อง ซอสฝาเขียวลงไปแล้ว หลังจากที่ปรุงแล้วพี่น้อง
กุ้งเฮาคือจ่อยเนาะบาด โอ
<laughs> จะเป็นห่วง้กุ้งแห้งวะลืมพี่น้องเลย
ย มันก็จ่อยเด้
ตักขึ้นซะ ตอนผัดใหม่ๆกุ้งโตห้าวยังอยู่บ่ดาวะ
บ่แล้วก็จ่อยแข็งแยงอยู่บ่นุ่มบ่นิ่มเลยนะเนี่ยแบบนี้โอ้
มึกเจ้าก็ห่อเหี่ยวลงเลยเด้บ่เห็นว่ามึกเจ้าสับเดี๋ยวนี้
โอ้โห
มันเป็นหยังดอกดาวเว้ยกินคือเก่าแหละ
กินมันก็กินอยู่แต่
น้ำปลาบ่ใส่ติอันนั้นบ่ใส่บ่ปลาแดกจักหน่อยบ่หรือจังใด
ได้
สูตรเฮา
สูตรเฮาพี่น้อง
ใส่ปลาแดกจักหน่อย
อยู่บ้านหน้าก็ใส่ปลาแดกเด้อให้มันสมว่า
พ่อพ่อ
ถึงสิกินอาหารในเมียงแต่ว่าก็ต้องมีปลาแดกคือเก่า
ชิมเบิ่งซะก่อนนะจังใส่น้ำปลาบ่
ว่ากุ้งใส่น้ำเกลืออย่ามันเค็มกับ
จะใส่น้ำเกลือไว้เนาะเพื่อยันมันมีสารผักเข้ากระล่างซี่หาน้ำบ่พี่น้องเพื่อความปลอดภัย
ปิดซะก่อน
ป้าดโถน่าแซ่บอะลีมื้อนี้ป้าดโถจัดหนักจัดเต็ม น้องเนยเอ้ยฝากขึ้นมาเด้อน้องเนย ข้าเจ้าอยากนำ กุ้งจักโตนี่นะ
11 ตัวตัวที่12ไก่ลัก
<laughs> แซ่บ
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง
สบายดี มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อเบิดสุขุสุคน ชิมเบิ่งที่เราก่อนอาหารบ้านเฮา
บดเกลือขวม บดเกลือขวม
ครับ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันสบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ ได้มอคโคลีมาจากตลาด
ผัดจางไว้ก่อน เยี่ยมข้างของมัน
มีบ่มอคโคลี
เอาร้อนละ น้ำมันก่อน ใส่พริกจักหมาก
สามลูก
เผ็ดได้คือดอกนะ เฮาซื้อมาใหม่
คือมันใจเอาออกใช่ไหม เอาออกแล้วเอาเข้าอีก เดี๋ยวมันบ่อันนั้น
เพราะว่าเฮาบ่ฮู้เนาะ กำลังซื้อมาใหม่พี่น้อง ก็เลยบ่ฮู้ว่ามันเผ็ดมันบ่เผ็ด
มันก็จนหดเบิด
มื้อนี้น้องเนยนอนนำแม่เด้อ ป้าลุงเด้อ เผื่อหลายๆคนถามเนาะ
นางไปนอนนำแม่นางแล้ว ไปนั่งอยู่เถียงมัน
แม่ย่าได้ปลาค่อใหญ่มาตกอันทำร้านผ้าบ่ มาป่น
แล้วไปเลาะเลี้ยงงัวแล้วผมไปได้ปลาค่อ
เอาใส่น้ำบักหลายเขา มันแข็ง หมึกแบบนี้แซ่บเนาะ
ครึ่งโลบ่จักแล้ว ครึ่งโล 60 ยังพอซื้ออยู่นะ แต่บ่ราคามันตลาด มันโตเท่าไหร่ มันโลเท่าไหร่ ตัวใหญ่ขึ้นกว่านี้นะ
ว่ารุ่นมินิมันแซ่บ
บ่มีน้องเนยก็บ่มีหมู่เว้าไปเนาะ เงียบแหน่จักหน่อย
กินกันสองคน คะน้าเขาก็ซื้อมาเลยพี่น้องเลย เอามาผัด
มาผัดใส่หมู จะแรงบดไปพี่น้อง
เอารสเขาแข็ง เอาเย็นมาเบิดอยู่
แข็งว่ะ
ข่อยหุงแล้วมันแข็ง กินเหรอ
ลืมดูละครเนาะ วันจันทร์
ยังเลยกูมักเบิ่งเนาะ
นางบ่สนดอก นางเล่นโทรศัพท์กับใคร นางบ่สนใจหยัง
นางนอนแล้วบ่จัก นางเมื่อย
เมื่อยเนาะ
ไปกับคำพองเบิดมื้อ ไปก็จนมืดพี่น้องก็จังได้เมือนะ
บ่อยากเมืออีก
บ่อยากเมือได้นะ ตัวนี้มันสิหวาน
ลำมันนะ
ครับ
ครับ
ไปเถอะนะ ไปหาเลาะซื้อมาอีกเด้อ ผัก ขะจอมไป
สีหยัง
เอาไปสอง ตัวความแซ่บ สีขาวหวานกว่า สีขาวหวานกว่าสีเขียว ในความคิดของเฮาดอกนะ
เห็นเขาแกง เห็นเขาแบบว่า
แกงส้มบ่
เขาก็เอาสีขาวมาแกง แบบนี้เอามาแกง แกงกับสีขาว กับสีเขียวนะหัวมันบ่งาม สีขาวแบบมุ่นกรุบเลย
ถ้าสีขาวบ่ทน สีเขียวบ่ได้กินเด้อ
แต่ก็กินสีเขียว
กินเชียวๆ นำ ปลาหมึกกะแซ่บเด้ โตเฮาซื้อมาน่
ะ บ่ถืกกลิ่นหมึกบ่ ฮะ บ่ถืกกลิ่นหมึกเลย
สองมื้อแล้วพี่น้องบ่ได้กิน บ่ได้ถ่ายคลิปกินข้าวแลงให้พี่น้องเบิ่ง ข้าวหวานแฮง อ่อนพร้อม นิ่มพร้อม คือข้าวแบบ
เบิ่งก่อนพี่น้อง ขอได้บ่
เอาเบิ่งโลด
ข้าวจะแข็งมันนั่นน่ะ กุ้งตัวนี้พอดีผัด ข้าวผัดพอดี
มื้อใดไหนก็ผัดให้เด็กๆ กิน
สิเบิดบ่บาด เริ่มเอามาเบิดละ
เริ่มใหญ่เริ่มอิ่มแล้ว นุ่มขนาดเนาะหมึกอันนี้ แบบพลอยแฮง
ไปทำงานแล้วไปกินคือเฮานี่พี่น้องเอ้ย มื้อหนึ่งบ่คุ้มค่าเลย <laughs> หมดมื้อละสามจาน หมดข้าวละสามจาน มาเข้าในเมืองนี่ โอ้ย มันก็หนัก
มื้อนี้ก็รวมแล้วก็เบิดก็ 3,000 ได้ มื้อนี้รวมค่ายา ค่า
เบิด 3,000 บาทพี่น้องเอ้ย
ค่าซื้อของ ซื้อน้ำมัน
เบิด 3,000
3,000 ก็มีพี่สาวทางสมุยเด้ ให้มา 500 ก็ 2,500 บัด 500 ขอบคุณพี่อีกครั้งหนึ่งเด้อ เพิ่นว่ารับชมทุกคลิปเลย ขอบคุณผู้ใหญ่หลายๆท่านนั่นแหละที่ซอยเหลือมาเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อ เคยซอยเหลือเฮามานะ บ่เคยลืมดอกเนาะ แต่เข้ามาใหม่ๆ
ขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคน
ขอบคุณ FC นำ
ที่ติดตามเฮาแล้วก็ให้คำแนะนำเฮาโดยตลอดพี่น้องเอ้ย ส่วนคอมเมนต์ใดที่บ่นะ เฮาก็บ่ค่อยใส่ใจดอก บ่ได้ใส่ใจ แค่คนสองคน เฮาก็เลื่อนปล่อยผ่านเนาะ ก็บ่ได้มีหยัง
บ่อยากออกมาตอบโต้ บ่อยากว่าหยังบ่ เนี่ย อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า เป็นหยังก็กินตามมีตามเกิด จะกินน้ำบ่มัน กุ้งไปไหนจะกุ้ง วางที่แล้วก็จะ ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
บายเด้อ
สำบายดี บ่าวดาวเบิดสามจานเลยจ้า ประจานเลย.